สวัสดีครับ goodyk จาก 123Motors นะครับ วันนี้ขอนำเสนอรถอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นไฮไลท์ของเราเลยก็ว่าได้นะ รถคันนี้ครับก็คือ McLaren 570S นะครับ ตัวนี้พิเศษหน่อยเป็น MSO หรือ McLaren Special Operation นะฮะ เดี๋ยวค่อยมาดูว่าชื่อนี้เขาได้มายังไงนะครับ เริ่มต้นก่อนเลยก็คือแนะนำว่า McLaren 570S นะครับ ก็จะเป็นซีรีส์สปอร์ตนะของทางแบรนด์ McLaren นะครับ พูดถึงแบรนด์ McLaren ก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราดูกันไปของ 650S ก็คือ McLaren เนี่ยเป็นรถที่ปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเป็น supercars นะที่ผลิตแต่ supercars วันนี้ McLaren ยังไม่มีนะทำรถ SUV หรือว่าทำรถที่มันเป็นซีดานนะครับ ก็คือ DNA ของเขามันคือรถแข่งแล้วก็เป็น DNA ของ F1 นะครับ ซึ่งปีนี้ต้องบอกว่า F1 นี่เริ่มทำได้ดีนะ เปิดสนามแรกมานี่ก็มีผลงานที่ดีอยู่นะครับ ตัวนี้ พิเศษยังไง แรกสุดเลยคือพิเศษที่สีฮะ หากใครไม่เคยเห็นไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่าสีอันนี้เนี่ยนะครับเป็นสีเขาเรียกว่า MSO MSO นี่ก็คือ McLaren Special Operation นะครับ สีนี้ชื่อว่าสี Cobalt Violet นะครับ Cobalt Violet ซึ่งมองด้วยตาเปล่าบางคนก็แบบเฮ้ยมันคือสีม่วง ถ้าโดนแสงจัดๆจะยิ่งม่วงมาก ถ้าเข้าไปจอดในลานจอดรถไม่มีไฟจะกลายเป็นสีดำนะเป็นผลึกเมทัลลิกนะครับที่มีการเหลือบสีนะอันนี้เป็นสี special มากๆนะครับโหตอนนั้นถ้าสั่งสีตัวนี้เข้ามานี่น่าจะมี option เรื่องสีเปล่าๆน่าจะประมาณ2ล้านกว่าบาทนะ ทีนี้เดี๋ยวเล่าไล่เรียงให้ฟังเรื่องสีก่อน สีของ McLaren เนี่ยมันจะมีสีที่พิเศษอยู่แล้วแหละนะครับ แต่เขาจะมีลำดับชั้นขึ้นไปนะฮะเป็นสี Standard Special Elite นะครับ แล้วก็ MSO Elite ขึ้นมาเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวสูงสุดนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่า มีคันเดียวในประเทศไทย คันนี้สีนี้มีคันเดียวในประเทศไทยนะครับ มาดูที่ด้านหน้าก่อนนะครับ ด้านหน้าของตัวรถไฟหน้าเป็นเอกลักษณ์ใน McLaren ของยุคนี้อยู่แล้วนะครับ ก็จะลักษณะคล้ายๆกับโลโก้ของเขานะครับ มี Daytime Running Light หรือ LED นะฮะอยู่ข้างในนะครับ splitter ด้านหน้านะครับ แบ่งออกเป็น 2 ฝั่งค่อนข้าง aggressive พอสมควรนะครับ หน้าตา จะมีความละม้ายคล้ายคลึง ตัว Hypercar McLaren P1 แล้วก็หน้าตาก็ละม้ายคล้ายคลึง 650S ที่เราเพิ่งรีวิวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยตามต่างประเทศหรือเราบางทีเราเคยได้ยินคนไทยพูดกันว่า เฮ้ย อันนี้มันคือ Baby McLaren หรือเปล่า เนื่องจากว่าใช่ครับแน่นอนฮะราคาของตัว Sport Series เนี่ยคือจะมีราคาที่ จับต้องได้ง่ายมากกว่าตัว Super Series นะครับ ความแตกต่างหลักๆ ผมจะอธิบายอย่างนี้ก่อน คุณจะเรียกตัวนี้ว่า McLaren Baby McLaren ไม่ได้ เพราะว่าจริง ๆ มิติตัวถังเนี่ยนะครับมันไม่ได้เล็กกว่า 650S นะครับ จริง ๆ มันใหญ่กว่าด้วยซ้ำใหญ่กว่านิดนึง กว่าคันเขียวที่เรารีวิวเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ จุดที่แตกต่างหลักๆเลยเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของช่วงล่างนะครับ McLaren ผลิต 570S ขึ้นมาเพราะว่า มีหลายคนบอกว่าเฮ้ย ตัว Super Series เนี่ย MP4 650 เนี่ยทำไมมันขับง่ายจังวะนะฮะพวกนี้ก็คือแบบง่ายไปก็ไม่ชอบนึกออกปะเพราะว่ามันมีช่วงล่างที่เราพูดอยู่แล้วว่าเป็นช่วงล่างมาจากดาวอังคารนะครับเป็นระบบActive Interlink นะมีการแบบเปลี่ยนถ่ายน้ำมันในกระบอกของโช้คทั้งสองฝั่งพอมาเป็นตัวนี้เนี่ย แม็กเลยบอกว่าโอเคถ้าคุณอยากได้รถที่มัน ขับสนุกนะครับแล้วก็มี feeling เยอะๆเราก็สามารถทำให้คุณได้ก็เลยออกมาเป็นตัวนี้นะครับ 570S จะบอกว่าต่อให้มันจะ เป็น entry level นะฮะแต่ว่าสมรรถนะของมันเนี่ยคือเรียกว่ากินขาดหลายๆรุ่นหลายๆแบรนด์นะครับ มาดูต่อกันที่ ดีไซน์นะเมื่อกี้เราเห็นด้านหน้าไปแล้วครับพอมาดูด้านข้างนะครับ เบรกล้อนะฮะอันนี้มันเป็นล้อลายพิเศษนะเป็น diamond cut นะครับ diamond cut ก็จะมีแบบตรงนี้เป็นเงาเงาแล้วก็ด้านในก็เป็นสีดำนะครับมากับเบรกคาร์บอนเซรามิกซึ่งเป็น standard ของรถ McLaren ทุกรุ่นทุกคันอยู่แล้วนะครับเพราะว่า McLaren เขาใส่ใจเรื่องของความ racing ในการขับขี่นะครับจุดที่น่าสนใจมากๆของ 570S คือด้านนี้นะฮะคือด้านข้าง คือ ดีไซน์นี้ต้องเรียกว่า futuristic นะครับตรงนี้เนี่ยที่ท่านเห็นเนี่ยมันไม่ใช่แค่ เป็นสติกเกอร์นะ มันเป็นร่องที่บากเข้าไปเลยเห็นไหมฮะมือผมหายเข้าไปในนี้เลยนะไม่พอฮะสามารถล้วงมือทะลุตรงนี้ออกมาได้ด้วย อย่างกับเล่นกลนะครับคือดีไซน์ประตูนี้มันสุดยอดมากนะครับเขาต้องการรีดอากาศ จากตรงนี้นะฮะเข้ามาตรงนี้แล้วขยายออกเข้าไปในสู่ air duct ตรงนี้นะครับรวมไปถึงด้านบนนี้ด้วยนะประตูนะครับประตูก็เป็นเรื่องหลักๆของ McLaren อยู่แล้วว่า ทุกรุ่นนะครับ การเปิดประตูนี่คือไม่ธรรมดาแน่นอนนะก็คือจะเป็นการเปิดประตูแบบนี้นะครับ นี่ อันนี้เขามีชื่อของเขา Dihedral แต่ว่า อันนี้คนไทยก็เรียกว่าประตูแบบปีกนกแล้วกันนะครับแต่ว่าบางคนก็เรียก butterfly door แต่จริงๆ McLaren มีชื่อของเขาแต่ว่ามันเรียกยากนะครับก็เรียกเป็นประตู butterfly ก็ได้นะครับเพราะอันนี้เขาก็นิยมใช้กันในต่างประเทศเหมือนกันนะครับ พอเปิดมาตรงนี้ปุ๊บ นะประตูเนี่ยก็จะเป็น soft close ด้วยบางคนแบบเฮ้ยรถอย่างนี้มันไม่สะดวกสบายหรือเปล่าลองดูนะฮะวางไปปุ๊บประตูดูดฟ้าบเนี่ย นะครับแล้วก็ชักกระจกปิดเข้าไปเพื่อ vacuum seal อีกต่อมานะครับทางด้านท้ายจะเห็นว่า จะมีดีไซน์ที่มันลึกลับอีกอะเห็นไหมตรงนี้เนี่ย เห็นไหมฮะเป็นช่องที่แบบรีดอากาศ จากด้านบน เพื่อไหลเข้ามาตรงด้านนี้นะฮะตรงนี้ก็ทำหน้าที่เป็นกึ่งๆ แบบสปอยเลอร์ไปในตัวนะครับ พอส่งอากาศมาถึงด้านหลังแน่นอนครับว่าพอเป็น MSO หรือ McLaren Special Operation เนี่ยตัวนี้คือเราได้ใส่ ตัวสปอยเลอร์หลังนะครับของ MSO เข้ามาด้วยนะครับรวมไปถึงฝาครอบเครื่องยนต์ อันนี้ดูลายนะเขาเรียกว่าเป็น V-Match อย่างนี้เลยนะครับ งานคาร์บอนไฟเบอร์ของ McLaren เนี่ยคือแบบบอกเลยว่าสวยมาก peak มากนะครับออปชั่นหมดนี่ทั้งหมดนี่ต้องบอกเลยว่า หนักหนักหน่วงนะครับ ตามมาต่อดูกันที่ด้านท้ายฮะ ด้านท้ายของรถนะครับ ก็ไฟท้ายก็จะเป็น LED ซึ่งลักษณะก็เป็นโลโก้ของ McLaren อีกแล้วนั่นแหละนะครับ เดี๋ยวขอเปิดประตูให้ดูทีนึงมันจะได้มีไฟติดนะ ปึ๊บ นะฮะ โอเค ดูนะฮะลักษณะของไฟท้ายก็จะเป็นของโลโก้ McLaren เป็นเส้นเดียวสวยๆโฉบเฉี่ยว ตรงนี้ก็เป็นช่องที่ระบายอากาศออกมานะครับ ต่อมาด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของท่อไอเสียนะฮะจะออกทางสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็ มากับ Sport Exhaust ด้วยนะฮะซึ่งเสียงก็คือแบบบรึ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 บต้องบอกว่าแน่นหนาแน่นอนนะครับ มองผ่านทางนี้มาเห็นของเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ McLaren เนี่ย ในหลาย ๆ รุ่นจริง ๆ ก็คือใช้บล็อกที่เรียกว่าพัฒนาร่วมกันมานะครับ โดย basic แล้วเนี่ย McLaren จะใช้เป็นเครื่องยนต์ V8 นะครับ แล้วก็เป็น Twin Turbo นะครับ ตัวนี้ 3.8 ลิตรนะครับ เครื่องยนต์ขนาดเท่ากับ MP4 แล้วขนาดเท่ากับ 650S นะครับ แต่ตัวนี้จะจูนแรงม้าให้มัน drop ลงมานิดนึงนะ ระบบ internal ระบบเทอร์โบข้างในอาจจะต่างกันเล็กน้อย คันนี้แรงม้าอยู่ที่ 570 แรงม้า น่าแปลกใจไหมฮะทำไมถึง 570 แรงม้า เพราะมันตรงกับชื่อรุ่นเขาเลยครับผม ทุกๆรุ่นของ McLaren ในตอนนี้เลขก็คือเป็นแรงม้าของรุ่นนั้นๆนะครับ
อันนี้ตัวเดียวกับของพี่ป่ะครับที่ใช้อยู่
ถูกต้องถูกต้องแต่ว่ารถของผมจะไม่ได้เป็นตัว MSO ไม่มีแบบของแต่งเวอร์วังขนาดนี้ ถ้าถามว่าวันนี้ แบรนด์รถยนต์ที่เป็น supercars hypercar ที่อยู่ในใจเราเนี่ยมันคือ McLaren อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรวันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าคนที่ชอบ McLaren นะ หรือสนใจ McLaren นะ คุณกำลังได้ ฝรั่งเขาเรียกว่า big bang for the buck นะก็คือคุ้มค่าทุกเม็ดทุกหน่วยกับเงินที่จ่ายไป วันนี้ไม่มีค่ายรถยนต์ไหนทำตัวถังนะครับที่เป็นสุดห้องโดยสารที่เรานั่งเนี่ยโดยใช้คาร์บอนไฟเบอร์แต่ McLaren คือใช้ทุกรุ่น ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ เดี๋ยวพูดถึงห้องโดยสารก็ขออนุญาตดูภายในเลย ตัวนี้เนี่ยพัฒนามาแล้วเป็นคาร์บอน monocell 2 นะฮะ ซึ่ง การเข้ารถเนี่ยมันจะทำได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนะครับทางด้านล่างเนี้ย คือขาเนี่ยสมัยก่อนตัวก่อนมันจะสูงมากตอนนี้มันจะเข้าได้ง่ายนะครับซึ่งจะบอกอีกอย่างหนึ่งว่าบางทีรถพวกนี้เนี่ย บางคนคิดว่าเข้าออกยากจริงๆคุณอาจจะไม่รู้วิธีนะฮะ คือเขาทำที่มาให้เรานั่งก่อนเข้ารถอยู่แล้วนะครับ นะคุณสามารถนั่งรับน้ำหนักนี้ได้ก่อนนะครับเอาขาเข้าไปข้างหนึ่งก่อน นะแล้วก็ค่อยๆหย่อนตัวเองเข้าไปนะครับจริงๆต้องเรียกว่าเข้าออกง่ายนะครับ ภายในตัวนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าจัดเต็มนะฮะมีเครื่องเสียง Bowers Wilkins นะฮะมาด้วยแล้วก็ข้างในนี่เป็นหนังนาป้านะครับสีอันนี้เขาเรียกว่าสีเบจนะหรือว่าสีแบบถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า baseball glove นะฮะก็คือแบบสีเหมือนถุงมือของนักเล่นกีฬาเบสบอลนะครับคือ trim ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าข้างในภายในเนี่ยมันสวยกว่ารถตัวที่ผมใช้อยู่นะเพราะว่าอัด option มาค่อนข้างเต็มนะครับเข้ามาในตัวรถนะเบาะก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ14ทิศทางรวมไปถึงการ Memory Seat ได้2 Memory นะครับ แล้วก็พอมี trim นี้เข้ามานะครับก็จะได้ตรงนี้เป็นเขาเรียกว่า suede นะครับหรือว่าหนังกลับ Alcantara นะครับแบรนด์ Alcantara นะครับ เข้ามาดูต่อที่ภายในนะครับพอเข้ามาถึงห้องโดยสารตัวนี้ก็จะมี เขาเรียกว่า easy comfort access นะครับเวลาเข้ามาในรถนะเรากดดึงปุ่ม ดึงก้านยกอันนี้ทีหนึ่งเบาะก็จะเลื่อนเข้าไปนะครับเลื่อนเข้าไปแบบหา position ที่เรานั่งนะครับตัวรถมากับ paddle shift นะครับ7 speed นะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้พวกนี้ไม่ต้องตกใจเพราะว่าคุณสามารถเข้าเป็นเกียร์ auto ได้นะครับเขาสามารถเลือกเกียร์ให้เองได้นะครับภายในของรถ McLaren นะครับก็เป็นสไตล์เรียบหรูดูดีนะครับไฟหน้าเราสามารถทิ้งไว้ที่โหมด auto ได้ตลอดนะครับช่องแอร์ตัวนี้เนี่ยจะแตกต่างกับรุ่นพี่ 650S นิดนึงนะครับเขาเริ่มลด minimal design ลงมาจนแผงควบคุมทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ในจอนี้เพียงจอเดียวนะครับ การปรับแอร์การปรับวิทยุการปรับอะไรทุกอย่างจะอยู่ตรงนี้ตรงเดียวส่วนการปรับของเรื่องการขับขี่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือด้านล่างนี้นะครับปุ่ม start นะครับแล้วก็มีปุ่ม ปรับโหมดในการขับขี่นะครับ แยกเป็น2อย่างก็คือ handling นะครับกับ performance นะครับ หรือ power train นะเป็น handling กับ power train การเข้าเกียร์นะครับก็ D drive N นะฮะเข้า neutral แล้วก็ R คือถอยหลังนะครับแล้วนี่ก็เป็นไฟฉุกเฉินนะครับแล้วก็ภายในห้องโดยสารนะครับ จริงๆเนี่ยก็เรียกว่าพอมีพื้นที่อยู่เยอะพอสมควรเหมือนกันนะตรงนี้ด้านหลังนะครับสามารถเอาสัมภาระเข้าไปเก็บไว้ได้เหมือนกัน ต้องบอกอย่างนี้ครับว่า mclaren เนี่ย ตอนที่เขาเริ่มกลับมาผลิตรถอีกหนึ่งครั้งเนี่ยนะครับในปีประมาณ 2011 เนี่ยก็คือ MP4 เนี่ยเขาได้ทำรถที่เหมือนแบบ มันโกงอ่ะมันแซงชาวบ้านเขาไปไกลมากด้วยเทคโนโลยีที่ mclaren ใส่ลงไปนะครับ พอผ่านมาแป๊บหนึ่งนะฮะก็เลยโอเคงั้นเขาจะผลิตรถรุ่นที่ เหมือนแบบว่าเล่นตลาดเดียวกับพวกคุณก็ได้นะ แบบลดเรื่องของเทคโนโลยีลงมาหน่อยนะครับเพื่อที่จะได้แบบสูสีกับแบรนด์คู่แข่งต่างๆนะครับก็เลยจึงเลยให้ออกมาเป็น mclaren ตัวนี้แหละ 570S นะครับซึ่งรถคันนี้นะครับก็ สำหรับใครที่สนใจนะครับสามารถติดต่อเข้ามานะครับขอดูรถหรือว่าทำการ test drive ได้นะครับที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็น LINE @ Facebook หรือ IG นะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับ